เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่กำลังเริ่มดำเนินการในวันนี้ต้องว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็กลุ่มผู้ที่จะขอสัญชาติในไทยตอนนี้นะครับ
อืม
เพราะว่ามีการเริ่มบรรยากาศวันแรกวันนี้นะครับ การลงทะเบียนขอสัญชาติไทยวันแรกที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ โดยท่านนายอำเภอก็เผยว่าภาพรวมของวันแรกเป็นไปด้วยความคึกคักครับ ที่ที่ว่าการอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับบรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า มีบุคคลที่เข้าหลักเกณฑ์ขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยถูกต้องตามกฎหมาย เดินทางมายื่นคำขอลงทะเบียนการให้สถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมาย ตามมาตรา สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พร้อมยื่นเอกสารตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับ
ด้านนายวีรพงษ์รัตนศรีค่ะ นายอำเภอปางมะผ้าเปิดเผยว่า อำเภอปางมะผ้ามีบุคคลที่ยังไม่ได้รับสถานะเข้าเมือง โดยถูกต้องตามกฎหมายจำนวน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รายค่ะ โดยเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งในแต่ละวันค่ะ ก็จะมีการจัดคิวเป็นรายหมู่บ้าน วันละประมาณ เจ็ดสิบ ราย เพื่อความสะดวกรวดเร็วและเป็นระเบียบ ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็พบว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ ระบบที่ลงทะเบียนก็มีความเสถียรไม่พบปัญหาแต่อย่างใดค่ะ
ทั้งนี้การดำเนินการขอสัญชาติไทยนะครับจะใช้เวลาประมาณ ห้า วัน โดยจะต้องลงทะเบียนยื่นเอกสารและทางอำเภอจะต้องส่งเอกสารให้ตรวจสอบประวัติอาชญากรรม หลังจากนั้นนายอำเภอจะพิจารณาการอนุญาตให้สถานะเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ จึงจะให้มาถ่ายบัตรประชาชนได้นะครับต้องบอกว่าการดีเดย์เนี่ยเริ่มขึ้นทั่วประเทศพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ